สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้าง West Edmonton Mall นะคะ เป็นห้างใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือเลยนะ เพราะว่ากันในสถิติเก่านะ เออ
เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมโชว์รูมรถยนต์โตโยต้าในห้างใหญ่นี้นะคะ ห้างนี้ได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือเลยนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยพลุกพล่านมากนะ เพราะว่าเป็นวันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี้คนจะเยอะมากเลยนะคะ
โตโยต้า cool เอ๊ะเอาเรือไว้ข้างบน Ferrari เวอร์ชันโตโยต้า <laughs> เหมือนเลยคล้ายๆเลยนะ ถ้าไม่มีตายี่ห้อเหมือนเลย <laughs> แหมแหมมีแอคท่าแอคท่า <laughs> and you too <laughs> presenter presenter Toyota Toyota presenter look โอ้โหโอ้โห act art look at the camera please yeah like that <laughs> ไอคันนี้สวยนะ สวยมากเลยคันนี้
What my favorite color is?
ดูคันนี้สิ ดูคันนี้สิ ไม่ต้องเลื่อนไปไหน ดีเลยสบายเลยไม่ต้องไปติดตั้ง เปิดใช้ได้เลย รถบ้าน mini home <laughs> mini home on tour คันนี้ <laughs> เออ ดีว่ะอ๋อดีไซน์ดี เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ก็ต้องแบบนี้นะ เออ รุ่นใหม่ต้องแบบนี้ Cool so cool this one ออกแบบดีนะ เจ๋งว่ะ แต่ว่ามันจะนอนสบายไหมวะ <laughs> ถ้านอนตรงนี้โอเคอยู่มั้ง เอ้ย โอเคอยู่ ฐานแน่น ฐานแน่นมาก มันเป็นแบบอะไรไม่รู้แหละเขาเรียกอะไรไม่รู้ ฐานแน่นนอนสบาย นอนสบาย หาอะไรมาปูนุ่มๆก็ใช้ได้ละ